ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมมิสเตอร์รอยนะที่ช่อง Soccer Sniper เป็นประจำทุกวันเหมือนเคย ก็จะคอยหาสถิติหาข้อมูลหาอัปเดตตัวผู้เล่นดีๆ มาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่าน เอาไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจในทุกๆค่ำคืนเนาะวันนี้เดินทางมาถึงวันจันทร์ที่ แปด สิงหาคมนะ ก็ผ่านกันไปสำหรับบอลพรีเมียร์ลีกใน week แรกเนาะเอาผลบอลเมื่อคืนก่อนผลบอลเมื่อคืนพรีเมียร์ลีกมี สาม คู่นะ ก็คู่แรกช่วง สองทุ่มนะเป็นแมนยูเจอกับไบรตันนะแมนยูต่ออยู่ หนึ่ง ลูกนะผมให้ลองทางไบรตันไปก็เป็นทางไบรตันบุกไปชนะได้ สอง ประตูต่อหนึ่งก็ไม่ดีนะสำหรับแมนยูนัดแรกในบ้านก็แพ้เลยนะแพ้ไบรตันทีมที่กลางๆนะไม่แข็งแกร่งมากมายอะไรก็แพ้เนาะไม่อยากจะคิดเลยนะถ้าเจอแมนซิเจอลิเวอร์พูลนี่แมนยูจะแย่ยังไงเนาะโอเคนะแมนยูก็โดนไปก่อนเลยนัดแรกในบ้านนะคู่สองทุ่มอีกคู่หนึ่งเป็นคู่ระหว่างเลสเตอร์กับเบรนท์ฟอร์ดนะเลสเตอร์ต่ออยู่ครึ่งลูกผมให้ต่อเลสเตอร์ไปคู่นี้เลสเตอร์นำไป สองศูนย์ นะแต่ก็เสียดายนะเบรนท์ฟอร์ดมาตีเสมอ สองสอง นะก็เสียไปสำหรับคู่นี้นะเสมอกันไป สอง ประตูต่อ สอง ส่วนคู่ดึกเป็นเวสต์แฮมเจอกับแมนซิตี้เนาะแมนซิตี้ต่ออยู่ลูกครึ่งผมให้ลองเวสต์แฮมแมนซิตี้ก็โชว์ฟอร์มเด็ดขาดเลยนะจากฮาแลนด์นะยิงสองคนเดียวสองประตูเลยก็ชนะเวสต์แฮมไป สอง ประตูต่อศูนย์คู่นี้ก็เสียไปนะโอ้นะพรีเมียร์ลีกเปิดมาอาทิตย์แรกฟอร์มไม่ค่อยดีนะสำหรับ Soccer Sniper นะ เดี๋ยวมาดูของวันนี้กันบ้างนะวันนี้เป็นเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะพรีเมียร์เตะกันไปหมดแล้วเนาะลีกใหญ่ๆก็หมดแล้ววันนี้ก็จะเป็นลีกเล็กลงมาหน่อยนะเป็นทางแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเลือกคู่นี้มาเป็นเวสต์บรอมวิชอัลเบี้ยนนะเปิดบ้านรับการมาเยือนของวัตฟอร์ดนะวันนี้เล่นกันที่บ้านของเวสต์บรอมวิชอัลเบี้ยนนะสนามเดอะฮอร์ทอนเตะกันเวลาตีสองเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูของข้อมูลของคู่นี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Soccer Sniper เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเนาะเดี๋ยวกดแล้วเราไปดูกันว่าคู่นี้มีข้อมูลอะไรน่าสนใจกันบ้างเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนัดนี้เป็นนัดที่สองแล้วนะเพราะเตะกันไปแล้วเมื่อช่วงปลายอาทิตย์ที่แล้วเนาะเป็นนัดแรกเนาะวันนี้เวสต์บรอมวิชเจอกับวัตฟอร์ดก็เป็นทีมที่คุ้นๆกันอยู่นะก็ขึ้นลงขึ้นลงพรีเมียร์ลีกตลอดนะวัตฟอร์ดก็เพิ่งตกชั้นไปเมื่อปีที่แล้วนะส่วนเวสต์บรอมก็ตกชั้นไปเมื่อสองปีที่แล้วนะก็พวกทีมขึ้นชั้นตกชั้นมันก็สลับขึ้นสลับกันลงอยู่อย่างเงี้ยนะวัตฟอร์ดเดี๋ยวก็มาอย่างฟูลแลมเห็นไหมฟูลแลมขึ้นหนึ่งฤดูกาลตกหนึ่งฤดูกาลหกฤดูกาลติดแล้วสำหรับฟูลแลมนะขึ้นขึ้นลงลงนะก็จะมีเนี่ยฟูลแลมวัตฟอร์ดเชฟยูเวสต์บอมอะไรพวกนี้แหละจะขึ้นขึ้นลงลงเนาะอ่ะวันนี้ก็มาเจอกันเองระหว่างเวสต์บรอมวิชกับวัตฟอร์ดนะมาดู head to head กันหน่อย head to head ของคู่นี้เพิ่งเจอกันมาเมื่อปลายเดือนที่แล้วนะเป็นแมตช์กระชับมิตรก็เสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์นะ มาดูหกแมตช์ล่าสุดที่เจอกันมาเป็นวัตฟอร์ดทำได้ดีกว่านะวัตฟอร์ดชนะไปสามแล้วก็เสมอสองเวสต์บอมชนะได้หนึ่งนะดูสถิติ head to head เวลาคู่นี้เจอกันทางวัตฟอร์ดดีกว่านะวัตฟอร์ดชนะไปถึงสามแล้วก็เสมอสองเนาะ มาดูตารางคะแนนกันหน่อยตารางคะแนนของแชมเปี้ยนชิพวัตฟอร์ดเล่นไปนัดหนึ่งแล้วเนาะวัตฟอร์ดชนะไปก็ตอนนี้หนึ่งนัดมีสามแต้มนะสำหรับวัตฟอร์ดส่วนทางเวสต์บอมเวสต์บอมแข่งไปหนึ่งนัดเหมือนกันนะก็เสมอไป หนึ่งหนึ่ง นะนัดที่แล้วสำหรับเวสต์บอมก็ตอนนี้อยู่ที่สิบเก้าแต่ก็เพิ่งแข่งกันไปนัดเดียวเนาะตำแหน่งในตารางคะแนนก็ยังไม่มีผลมากมายเท่าไหร่นะวัตฟอร์ดชนะไปส่วนเวสต์บอมเสมอนะในนัดแรก มาดูฟอร์มหกแมตช์ของทั้งสองทีมกันฟอร์มของทั้งสองทีมของทางเวสต์บอมเวสต์บอมหกแมตช์ล่าสุดนี้ชนะสามเสมอสองแล้วก็แพ้หนึ่งนะนัดล่าสุดเพิ่งเสมอมิดเดิลสโบมานะก่อนหน้านั้น เมื่อฤดูปลายฤดูกาลที่แล้วก็มีชนะบาร์ลี่ สี่ศูนย์ นะมีชนะเรดดิ้ง หนึ่งศูนย์ ส่วนทางวัตฟอร์ด หกแมตช์ที่ผ่านมา ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สี่นะตัวเลขอาจจะดูไม่ค่อยดีหน่อยเพราะว่าเป็นช่วงปลายฤดูกาลที่แล้วเนาะที่เล่นพรีเมียร์ลีกก็แพ้รัวๆนะแพ้ทางเชลซีแพ้ทางเลสเตอร์แพ้ทางพาเลซแล้วก็แพ้ทางเบอร์ลี่นะแต่ว่ากลับมาแชมเปี้ยนชิพรอบนี้นัดแรกชนะทีมแกร่งอย่างเชฟยูไนเต็ดไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ในบ้านนะก็ถือว่าเริ่มต้นได้ดีสำหรับวัตฟอร์ดในแชมเปี้ยนชิพนะชนะเชฟยูไปหนึ่งประตูต่อศูนย์มาดู ค่าเฉลี่ยประตูก็ยังไม่มีอะไรมากนะเพราะว่าเพิ่งเล่นไปหนึ่งนัดกันเท่านั้นเองนะวัตฟอร์ดแข่งหนึ่งนัดก็ชนะ หนึ่งศูนย์ เวสต์บอมแข่งหนึ่งนัดก็เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง เดี๋ยวไปดูตัวผู้เล่นกันดีกว่า ตัวผู้เล่นเจ็บตัวผู้เล่นแบนของทางเวสต์บอมมี โอคายูกุสลูนะก็ยังต้องเช็คฟิตนะแต่ไม่ถึงขั้นกับลงสนามไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะยังต้องเช็คฟิตก่อนแต่ที่ลงสนามไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คืออยู่ทางวัตฟอร์ดนะอิมรันลูซ่านะก็ลงสนามไม่ได้ในนัดนี้ตัวเจ็บตัวแบนมีไม่เยอะเท่าไหร่นะสองทีมนี้ก็น่าจะได้จัดทีมเต็มๆลงมาเจอกันเลยเดี๋ยวไปดูสิบเอ็ดตัวผู้เล่นตัวจริงกัน เวสต์บอมของสตีฟ บูธนะ สี่ สอง สาม หนึ่งนะโกเป็นบัตตันเซนเตอร์แบ็กเป็นโอเชียอาจายี่นะทางฝั่งซ้ายเป็นทาวซันทางฝั่งขวาเป็นเฟอร์ลองมิดฟิลด์ตัวรับสองตัวเป็นเจคลิเวอร์มอร์แล้วก็โมวัตมิดฟิลด์ตัวรุกสามตัวทางฝั่งซ้ายเป็นดีกาน่าตรงกลางเป็นสวิฟทางขวาเป็นวันเลสนะหน้าเป้าเป็นแกลนส่วนทางฝั่งวัตฟอร์ด สาม สี่ สามนะโกเป็นแบ็กแมนเซนเตอร์แบ็กสามตัวเป็น เซลาต้ากับบาเซเล่แล้วก็แคคขาดนะมิดฟิลด์ตรงกลางเป็นทอมเคเวอรี่กับคิยัมเบ้ทางฝั่งซ้ายเป็นกามาร่าทางฝั่งขวาเป็นกาสปาข้างหน้าสามตัวก็ยังเป็นชุดเก่าที่อยู่ในพรีเมียร์ลีกนะยังไม่เสียไป โดยเฉพาะอิสมาลาซานะมีข่าวว่าจะเสียไปแต่ก็ยังเก็บไว้ได้นะสำหรับวัตฟอร์ดก็เป็นอิสมาลาซาเปโดแล้วก็เดนิสนะศูนย์หน้าของทางวัตฟอร์ดใช้สามตัวเลยก็น่ากลัวเลยนะสำหรับศูนย์หน้าวัตฟอร์ดเดี๋ยวเราไปดูราคากัน ราคาของหุ้นนี้เปิดมาให้เจ้าบ้านเวสต์บอมต่ออยู่ปอนะแล้วก็สกอร์สูงต่ำอยู่สองลูกควบสองลูกครึ่งเดี๋ยวจากข้อมูลที่เราดูกันมาไปดูกันว่า Soccer Sniper จะเลือกไปทางไหนในวันนี้ วันนี้ Soccer Sniper มองไปทางทีมเยือนนะวัตฟอร์ดนะก็ฟอร์มในนัดแรกที่ลงมาเล่นในเดอะแชมเปี้ยนชิพก็ดีนะชนะทีมแกร่งอย่างเชฟยูมาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนทาง เวสต์บรอมสตาร์ทไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะสตาร์ทเสมอนะก็ผลงานของทางวัตฟอร์ดก็ดูดีกว่านิดๆนะในช่วงนัดแรกของฤดูกาลแล้วก็ช่วงอุ่นเครื่องวัตฟอร์ดก็ทำได้ดีนะแล้วก็ head to head ทั้งหมดเนี่ยวัตฟอร์ดก็ยังเหนือกว่าเวสต์บรอมวันนี้ผมมองว่า วัตฟอร์ดเนี่ยโอ้โหลงมาเล่นหน้าสามนะก็เป็นชุดเดิมๆที่อยู่ในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลที่แล้วนะโอเคมันอาจจะไม่ดีพอสำหรับพรีเมียร์ลีกแต่แต่ว่าเดอะแชมเปี้ยนชิพเนี่ยตัววัตฟอร์ดในชุดนี้ผมว่าพอใช้ได้เลยโดยเฉพาะข้างหน้าสามตัวนะมีเปโดเดนิสแล้วก็อิสมาอิลาซานี่คือน่าจะเป็นศูนย์หน้าสามตัว top ๆของทางฝั่งเดอะแชมเปี้ยนชิพเลยผมเชื่อว่าเกมรุกของทางวัตฟอร์ดก็ยังดีอยู่นะ Head to Head ก็ดีนะผมว่ามุมเสมออาจจะกว้างนะสำหรับวันนี้นะอาจจะเสมอแบบมีสกอร์หรือไม่วัตฟอร์ดก็บุกมาชนะได้เลยนะวันนี้ดูหลายๆอย่างนะวัตฟอร์ดจะดูดีกว่าทางเวสต์บรอมวิชอัลเบี้ยนวันนี้ราคาเวสต์บรอมวิชอัลเบี้ยนมาต่อปอผมให้เลือกลองไปทางวัตฟอร์ดทีมเยือน สุดท้ายนี้ผมฝากไว้หน่อยนะไลน์ส่วนตัวของผม @scsn นะมีตัวแอดด้วยนะใส่ @scsn ก็แอดเข้ามาพูดคุยสอบถามทุกเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลได้นะหรืออยากทราบทัศนะของผมในคู่อื่นที่ไม่ได้เอามาพูดในคลิปเนี่ยก็แอดเข้ามาสอบถามกันได้เช่นเดียวกันส่วนคู่ที่เอามาพูดในคลิปเนี่ยช่วงเรียลไทม์ก่อนเตะผมก็จะอัปเดตราคาอัปเดตตัวผู้เล่นให้อีกทีเนาะว่ามีความเคลื่อนไหวอะไรหรือเปล่าส่วนช่องทางในการติดตามผมนะมีทั้งสามแพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียเลยทั้ง Facebook ทั้ง YouTube แล้วก็ทั้ง TikTok นะก็ใช้ชื่อเดียวกันเลย Soccer Sniper ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้หน่อยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมทำมาฝากเป็นประจำทุกๆวันก็ฝากกันไว้หน่อยสำหรับช่อง Soccer Sniper เดี๋ยววันนี้ผมลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ